งานหนังสือหลวงปู่ลีนี่แหละ รู้สึกข้อมูลมันจะเยอะ ไทยแปลไทยไทยแปลลาวอยู่นี่แหละ หลวงปู่ลีท่านบอกพูดภาษาไทยละท่านบอกอีสานนะ นั่งถอดนั่งแปล <coughs> อาจจะเป็นหนังสืออีสานคนภาคกลางก็จะไม่รู้เรื่อง อาจจะเป็นภาคกลาง หมดหลวงปู่ลีก็เป็นคนอีสาน ทิ้งภาษาของท่านเสีย ก็เลยสองภาษาเลยทีนี้ปนกันอยู่นั่นแหละ <coughs> ในแต่ละพรรษาพรรษาของท่านก็ไม่ใช่ง่ายๆนะ นี่ก้าวเข้าไปสู่ห้วยทรายแล้วตอนนี้เขียนถึงห้วยทรายแล้ว <coughs> ห้วยทรายแล้วก็ต่อหนองแสงแหละ คนอ่านก็คงจะพลอยสนุกไปด้วยแหละ แล้วก็ได้คติธรรมไปด้วยแหละ <coughs> ปรุงไว้ให้หมดแล้วเนี่ย แต่เป็นภาษาป่า ภาษาท่านแหละภาษาป่า ต้องบอกว่าภาษาป่านะ ไม่ใช่ภาษาเมืองเมือง จะมาอ่านหนังสือกรรมฐานต้องอ่านภาษาป่า ไม่ใช่ภาษาเมือง ภาษาป่าก็พอพริกพอเกลืออร่อยแล้ว ภาษาเมืองก็เป็นอีกอย่างนะของท่านต้องมีทั้งสองอย่าง กลมกลืนกันไป นี่เราก็ทำ นี่ท่านเริ่มเขียนท่านธุดงค์กับหลวงตาแล้วนี่ มาถอดมาดูอีกโอ้ยไล่วันเวลาอีกเดี๋ยวมันพลาด ท่านก็เล่าไปเยอะ แต่วันเวลาเราก็ต้องไปไล่ดูให้ดี เราไม่มีเวลาแม้จะไปพูดปฏิสันถารธรรม บางทีก็ต้องปล่อยเปิดเทปเก่าไปก่อน เราก็ง่วนง่วนอยู่กับเนี่ยแต่เช้าดึกอย่างเนี้ยทำอยู่นี่แหละทุกวัน แถมยังเจอไอ้ตัว บางหรืออะไรไม่รู้อยู่บนฝ้าอีกตุ้มต่ำตุ้มต่ำหมดคืน กวนอยู่นั่นแหละไอ้หลวยปีนขึ้นไปบนหลังคาหาตัวไม่เจออีก มันยังจะพังกุฏิเรานี่แหละเสียงมันบึ้มบั่มบึ้มบั่มอยู่บนฝ้า ปีนหาดูเงียบไม่มี เสียงมันเล่น ของตัวใหญ่มากแหละ <coughs> นี่แหละทำงาน ตอนนี้ทำเนี่ย ลุกจากฉันข้าวปุ๊บเข้าที่ปั๊บ ตานี่จ่ออยู่กับกระดาษ ตานี่จ่ออยู่กับจอคอมพิวเตอร์ เมื่อวานนี้ทางทรูนะ เขามาเปลี่ยนสายอินเทอร์เน็ตให้ใหม่อัปโหลดให้ใหม่ เพราะว่าวัดเรามีงานที่จะต้องไปสงเคราะห์โลกคือธรรมะ เพื่อจะเอาของดีๆไปให้กับอนุชนรุ่นหลัง นี่ก็ต้อง ทำงานธรรมะเนี่ยพูดทุกวันออกสื่อไป ทางเฟซทาง YouTube ไปผู้ตัดก็ตัดไป งานดีๆให้คนได้หาได้เจอ โดยเฉพาะงานวัดเราเนี่ย มันเยอะมากนะ ไปโหลดเอาที่ไหนที่ YouTube ก็ได้นี่ ทางคุณศุภชัย เจียรวนนท์นี่ก็เห็นประโยชน์ตรงนี้แหละ <coughs> นี่ก็เศรษฐีทางโลกเศรษฐีทางธรรมเหมือนกัน สงเคราะห์ในธรรมอัตทางธรรมเหมือนกันเนี่ย ทั้งโลกเขาก็มีชื่อเสียงปรากฏเป็นที่รู้จักกันมาก เป็นคนขยันหมั่นเพียร เป็นคนดีมีฐานะ ดำรงตนอยู่ในความเป็นพุทธศาสนิกชน คุณศุภชัยนี่นะ นี่พอวัดเราใช้งานอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เขามีเขาก็อำนวยความสะดวกทุกอย่าง ในงานของวัดต้องโหลดต้องอัปโหลดต้องออกไปหาสื่อออกไปหาผู้คนทั่วโลก เมื่อวานเขาเห็นว่า ทางกุฏิไปที่โน่นมันไกล เขาก็มาเปลี่ยนสายให้ใหม่ เราก็เอามาใช้งานให้เป็นประโยชน์ในทางธรรม ไม่ได้เป็นประโยชน์แบบโลกแต่เป็นแบบธรรม <coughs> ในวัดเรามันถึงเร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บงานเร็วเพราะคุณศุภชัยนี่แหละ จะฟังทางไหนทางดาวเทียมหรือทางจานครูหรือทางโทรศัพท์ ทางอินเทอร์เน็ต ทูไลท์ได้หมด นี่ผู้ชายคนนี้เป็นสุภาพบุรุษ <coughs> เป็น อุบาสก เป็นผู้มีความคิดที่จะเอาคำสอนตรงไปถึงลูกหลานเหลนโหลน และเขาก็คิดฉลาดสมกับเป็นพ่อค้าที่ฉลาดนั่นแหละ นี่ก็ได้นี้ออกไปทางทรูถ้าเป็นทางวัดเราร้องขอหรือกล่าวอะไรไป เขาก็จะอนุมัติมาเสริมมาเติมมาแต่ง <coughs> ไม่ว่าจุดไหนในวัดที่มันเสียหาย เรียกปั๊บเนี่ยทางทรูมาทันทีทันที นี่เขาก็ได้บุญอย่างลึกลับเขาไม่ต้องมานั่งเฝ้าแต่เขาก็ได้บุญอยู่นี่แหละ นี่แหละบารมี นี่แหละความดีของเขาก็แผ่ไปในอากาศนี่แหละ เขาได้บุญได้กุศลตลอดเวลานี่เขาทำถ้าเขาไม่ทำหยุดปุ๊บ วัดใช้งานไม่ได้ของพวกนี้ มันก็ของดีๆก็ไม่ออก ก็มีแต่เรื่องกิเลสออกไปออกไปออกไปเรื่องธรรมไม่ออก เรื่องธรรมให้เปิดออกเปิดออกเปิดออกกว้างออกกว้างออก จนกระทั่งเวลานี้พุทธศาสนานะ ยุค 2,500 นี่ กว่าๆนี่จะเจริญขึ้นมาพุทธทำนายว่าไว้ไม่ผิด ทั้งยุโรปทั้งรัสเซียทั้งอังกฤษอเมริกา มีความสนใจกันตื่นตัวกัน อย่างมาก เนี่ยเป็นความดีงามที่นี่แหละสื่อแบบนี้ก้าวออกไป ฉะนั้นเมืองไทยผู้เป็นเจ้าของอันนี้อยู่อย่าหลับไหลกันแล้วกัน นี่แหละทางสื่อจึงมีความหมาย เบอร์หนึ่งเลยคือหนังสือนะ คัมภีร์หรือหนังสือนี่ อย่างเช่นพระไตรปิฎกนี่ หนังสือเหล่านี้นะมีคุณค่าที่สุดเลย พระพุทธเจ้าจึงยกย่องธรรมยกย่องวินัย ธรรมวินัยนั้นคือตัวกระดาษนี่แหละเสียก่อนเอาไปอ่านตรวจดูตรองดู แล้วไปประพฤติปฏิบัติตาม นั่นแหละที่เราทำหนังสือเพียรทำอยู่นี่ ก็เพราะด้วยว่าพระพุทธเจ้าก็ปรินิพพานไปนานแล้วพระโมคคัลลานสารีบุตรก็ล่วงไปนานแล้ว ไม่มีใครไปเห็นองค์ท่านด้วยตาหรอก แต่ผู้ปฏิบัติ <coughs> ในยุคปัจจุบันที่พ้นทุกข์นี้ก็มี เห็นกันอยู่ อย่างที่เห็นว่าหลวงปู่ลีอย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้ แล้วไม่ยกขึ้นมา ไม่ยกขึ้นมาเขียนไม่ยกขึ้นมาจารึก ก็สุดแสนที่จะเสียดายนะต้องจารึกเอาไว้ ท่านไปธุดงค์นี่เขียนธุดงค์นะตอนนี้ ธุดงค์ก็เพื่อความมักน้อยสันโดษ ยินดีตามมีตามได้ ปฏิบัติขัดเกลา ศีลเนี่ยรักษาศีลเนี่ย องค์ไหนบวชเข้ามาก็รักษาศีล แต่ศีลจะสะอาดเกลี้ยงเกลาได้ดีต้องมีธุดงควัตร ต้องมีข้อปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติธุดงค์ต้องสละ ชีวิต ต้องสละความสุขสบายนี่ท่านออกธุดงค์เนี่ยอยู่ตามป่าตามเขาดูอย่างพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงตา อยู่ในป่าในดงทั้งนั้น แม้สิ้นกิเลสแล้ว หลวงตาสิ้นกิเลสแล้วแทนที่จะอยู่สบายไม่ใช่นะ ยังนำสานุศิษย์อยู่ป่าอยู่เขา เหมือนหลวงปู่ลีท่านสิ้นกิเลสแล้ว ท่านก็ยังออกธุดงค์อยู่งั้นแหละ แทนที่จะได้พักสบายไม่นะเป็นวิหารธรรม ด้วยว่าพระป่าก็ชอบป่าอยู่ของท่านสบายของท่านอย่างนั้น นี่ตามร่องตามรอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่าน พูดที่ไหนก็ไปป่าไปเขาทั้งนั้น ไม่ปรารภไปที่อื่นนี่กำลังทำอยู่นี่นะ กำลังเขียนออกมาอยู่นี่นะ กำลังถอดออกมาถอดออกมา ถอดมาจากหัวใจของท่านนั่นแหละ ให้กุลบุตรสุดท้ายภายหลังได้เดินเจริญรอยตาม ผู้ที่ท่านสิ้นกิเลสท่านปฏิบัติอย่างนี้ นอกจากนี้ไม่มี มีแต่แบบนี้เท่านั้น นี่หลวงปู่ลีปี 93ท่านบวชงานหลวงปู่มั่นงานเผาศพ ปี 93ท่านจำพรรษาอยู่นี่มาโคราชก่อนนะนี่เมืองโคราชนี่เมืองพระดีนะ ต้องมาผ่านเมืองนี้นะ หลวงตามหาบัวคราวบวชก็มาอยู่โคราชนี่นะ หลวงปู่ลี งานเผาศพหลวงปู่มั่นเสร็จก็ขึ้นมาเมืองโคราชนี่ก่อน สารวันศรัทธารวมแต่ก่อนมันเป็นป่าช้า ปี 93ท่านไปจำพรรษาที่วัดป่าทรงคุณ ตำบลดงพระราม ปราจีนบุรีนี่เราก็ไปดูมาแล้วนะวัดนี่โอ้ยต้นไม้หน้าวัดใหญ่ทีเดียว แต่ก่อนมันเป็นป่านะหลวงปู่สิงห์ท่านคันตยาขโมท่านไปสร้างเอาไว้ มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะวัดเนี้ย มีของเก่าๆโบราณและมีที่สำคัญคือมีพิพิธภัณฑ์หลวงปู่สิงห์กุฏิเขารักษาเอาไว้ หนังสือท่านเตียงนอนท่านอะไรท่านเขารักษาเอาไว้หมด วัดป่าสารวันเนี่ยไม่มีอย่างวัด ป่าทรงคุณนี่มี หลวงปู่ลีมาจำพรรษานี่แหละกับหลวงปู่สิงห์เขาเรียกว่าสิงห์ใหญ่สิงห์คันติยาขโม แล้วก็มีหลวงปู่ศรีโหเขมโก โอ้ยประวัติท่านเด็ดมากหลวงปู่ศรีโห เราเขียนไว้ในหนังสือประวัติหลวงพ่อทองพูนแล้ว ปู่ศรีโหเขมโกนี่เด่นมากนะแต่หนังสือหลวงปู่ลีก็ละเว้นเอาไว้ เอาแต่หลวงปู่สิงห์ยกขึ้นมานะ ปี 94 95 96 97ท่านก็กลับไปจำพรรษานู่นแหละ กลับไปตามหาหลวงตามหาบัว ไปที่มุกดาหารห้วยสาย กลับไปที่หนองผือก่อน จากหนองผือแล้วตามหลวงตาไป ตามหลวงตานะหลวงตานี่ออกป่าเร็วนะ ใครเซ่อเซ่อซ่าซ่าไม่ทันท่านนะ <coughs> เวลาท่านจะออกธุดงค์พระเณรต้องคอยจ้องนะ ท่านไม่บอกนะ ท่านมอเดินรอบวัดเดินไปเดินมาบริขารท่านแต่งออกปุ๊บเลย องค์ไหนทันก็ทันไม่ทันก็ไม่ทัน ท่านป่าจริงๆนะ นี่ปี 94 95 96 97ท่านก็ไปอยู่โน่นนะทางห้วยสายเด่นมากห้วยสายนี่ยุคปั้นพระเลยหลวงปู่ศรีมหาวิโรก็อยู่ หลวงปู่สิงห์ทองธรรมวโรก็อยู่ นั่นหลวงปู่มหาบุญมีก็อยู่ มีแต่องค์สำคัญสำคัญทั้งนั้น ในยุคห้วยสายเนี่ย ธุดงค์กันไปห้วยสายจากสกลนครไปมุกดาหาร มีแต่องค์เด็ดๆทั้งนั้นท่านอยู่ที่นั่น หลวงตาท่านก็ไป ภาวนาอยู่ที่นั่น สอนลูกศิษย์ลูกหาอยู่ที่นั่นคงจะมีจุดประสงค์ไปโปรดแม่ชีแก้วละ ที่ท่านไปทางนั้น ท่านต้องรู้เห็นของท่านแล้ว เพราะท่านมีอดีตชาติเกี่ยวข้องกับแม่ชีแก้ว ไปทางมุกดาหารไปโปรดแม่ชีแก้วจนสิ้นกิเลสนั่นแหละ นั่นเห็นไหมล่ะ98ท่านกลับมาอยู่หนองแซง วัดป่าหนองแซงนี่กับหลวงปู่บัวสิริปุณโญ99ปี2499ท่านนู่นธุดงค์ไปอยู่ทางนู่น ทางเพชรบูรณ์บ้านหนองขี้นาค ไปธุดงค์ไปพบกับท่านพ่อลี ท่านเที่ยวทางโน้นหลวงปู่ลีนะ เห็นไหมล่ะ ท่านทำของท่านอย่างเต็มที่เต็มที่ ท่านประพฤติปฏิบัติของท่าน ไม่ย่อไม่หย่อนไม่อ่อนกำลังนะ นี่แหละคือบุญกุศลที่ท่านสร้างท่านบำเพ็ญนะ อย่างที่บอกให้แล้วนั่นแหละ ปี98เนี่ยท่านไปอยู่วัดป่าหนองแสงปี99อยู่ท่าสวยจังหวัดเลยเนี่ย99จังหวัดเลยนะ พอปี500นี่ก็ไปธุดงค์ไปทางเพชรบูรณ์ ก็เลยเพชรบูรณ์นั้นเดินถึงกันอยู่แล้วแต่ก่อนเดินเท้านะท่านไม่มีรองเท้านะ เดินนี่เราเขียนอยู่ นี่2501นี่ ท่านก็ มาวัดป่านิโครธารามแล้ว นิโครธารามก็คือหลวงปู่อ่อนญาณสิรินะ ก้าวไปก้าวไปแต่ละขั้นแต่ละขั้น ท่านปฏิบัติของท่านเต็มความสามารถ ไม่ย่อไม่หย่อนนะ เห็นไหมล่ะ2502ก็ไปอยู่วัดท่าสวยจังหวัดเลยวังสะพุง 2503นี่ท่านสิ้นกิเลสนะที่กกอก ที่จังหวัด เลยนะท่านสิ้นกิเลสที่เลยวัดป่ากกอก กกอกนี่เราไปแล้วนะ มีลำธารน้ำไหลผ่านวัดโอ้ท่านเล่าตอนท่านสิ้นกิเลส แต่ว่าฟ้าสถานดินสะเทือนนะคืนท่านสิ้นกิเลสนั่นนะ วันออกพรรษาพอดีปี93นั่นแหละไปปี2503วันออกพรรษาพอดีเลยนะนั่น วันนั้นเลยแหละวันท่านสิ้นกิเลสปี2503จากท่านสิ้นกิเลสแล้วก็กลับมาบรรดาจำพรรษากับหลวงตา2504เนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์กลับไปไหนท่านก็กลับมาหาหลวงตาแหละ ท่านก็กลับมาหาหลวงตาแหละไปไหนไปไหนกลับมาหาหลวงตาแหละ ไม่ไปที่อื่น หลวงปู่ลีนี่ยังไงก็ย้อนมาหาหลวงตาเนี่ย นะเห็นไหมล่ะประวัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านสิ้นกิเลสพรรษา11เองนะ ในเราใกล้ๆเข้าไปแล้วเนี่ย ในเราพรรษา2ไปถึงพรรษา 4 2 2 3 4 5ถึงพรรษา5 6น้องแสงเริ่มเขียนไปตรงนี้แล้ว นี่ของดีๆอย่างนี้จารึกเอาไว้ นี่แหละเรียกว่าสื่อธรรมะหนังสือเป็นเบอร์หนึ่ง นอกจากนั้นยังมีเสียงเนี่ย เสียงที่อัดที่พูดเนี่ย เสียงนี่เป็นเบอร์สอง ส่วนภาพและเสียงเป็นสารคดีอะไรเป็นเบอร์สาม เสียงคือวิทยุคือสิ่งที่อ่านเป็นเบอร์สองแต่หนังสือเป็นเบอร์หนึ่ง เสียงอัดเสียงธรรมส่งไปเนี่ยทางครูคุณศุภชัยและอุปถัมภ์ ได้สื่ออันนี้แหละออกไปได้สะดวกสะดวกถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วไปไม่ได้นะทำไม่ได้ มีแต่โลกมันบีบเอาไปหมด พระเณร ไม่มีเหลือแหละถ้าไปทั้งโลกหมดต้องเป็นทางธรรมเท่านั้น แต่เอามาทำให้เป็นธรรมะเท่านั้นไม่เอามาเป็นทั้งโลกทั้งกิเลส แต่ละวี่แต่ละวันนะครับมีแต่ของที่เป็นอรรถเป็นธรรม อยู่ที่ไหนก็คว้าเอามาได้ฟังได้ประพฤติได้ปฏิบัติได้ ให้ชุ่มเย็นภายในจิตใจให้มากๆเมื่อวานทางครูมาเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสายให้อะไรขัดข้องตามปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเอามาดูให้ โดยว่าเราเผยแผ่ธรรมะ เอาธรรมะออกไปสู่สาธารณชน นี่แหละสิ่งดีๆเหล่านี้มันเกิดดลบันดาลให้เกิดให้มีขึ้นมาได้ ด้วยอำนาจของผู้ศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาทั้งนั้นแหละ ใน 2,000 กว่าปี สิ่งที่จะโดดเด่นไปถึงญาติถึงโยมถึงคนทั้งหลายให้อยู่ร่มเย็น ให้โลกสันติสุขก็มีพระพุทธศาสนาเท่านั้นแหละ เริ่มตั้งแต่เบื้องต่ำอยู่เย็นสบายเบื้องกลางเป็นสุขใจ เบื้องสูงพ้นทุกข์ อันนี้ไปจากพระพุทธศาสนาทั้งหมด ไม่มีพระพุทธศาสนาแล้วมรรคผลไม่มีคนสิ้นกิเลสไม่มี นี่สำคัญถึงขนาดนั้นแหละ ในสิ่งที่จะออกไปเป็นสื่อออกไปก็เป็นทางอรรถทางธรรม นี่แหละของดีๆนะนี่พาทำพาสร้างพระอาจารย์ก็เนี่ยแต่ละวี่แต่ละวัน ไม่ได้นั่งสบายนอนสบายนะให้ทราบกันเอาไว้ ทำแต่การแต่งานอันนี้แหละสนองคุณพระแม่ครูบาอาจารย์ ทั้งสายตาทั้งสมองเราก็ไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อนแล้ว อายุมากขึ้นทำอะไรก็อึดอัดเหนื่อยหน่าย อึดอาดอึดอาดแหละสังขารเป็นอย่างนั้น แต่ก่อนนี้คล่องคล่องคล่องหนังสือ500หน้า เราซัดไปเดือนเดียวเท่านั้นแหละจบเลยเล่มหนึ่งเวลานี้เป็นอย่างนั้นแล้วนะ สังขารตาก็ไม่ค่อยดีจ้องอะไรนานๆก็แย่ นะ สติปัญญาสมองก็เสื่อมไปสัญญานิจจาไม่เที่ยง แต่ก็ทนทำเอาแหละ ให้สำเร็จประโยชน์เราไม่ทำไม่มีใครไปทำ เพราะเรารู้อยู่บางคนอื่นเขาไม่รู้นี่ไปเขียนยังไงล่ะ เราอมเอาไว้อยู่นี่เราต้องคายออกมา <coughs> คายออกมาให้คนเห็นคนเห็นเพราะว่าเรารู้อยู่มันอยู่ในหัวเราเนี่ยจำได้อยู่รู้ได้อยู่ ตายไปแล้วใช้ประโยชน์ไม่ได้ของพวกนี้เอามาแบ่งกันก่อน ของดีเอามาแบ่งกันบอกกันสอนกัน ในเรื่องของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย ในเราถึงจดถึงจำคำของท่านมาบอกมากล่าว เพราะเป็นของดีไม่ควรลืมเลือนนะ ตอนนี้ไปรับพรนะรูปใดพรนี่
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปจิตังตุมหังหิปะเมวะสมิจฉตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดบันโนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวาจันโตสัพพโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีดีขายุโกภวะอภิวาธนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังบาลังอายุโดบาลโดทีโลวันโดปฏิภาณโด สุขาสดาตเมธาเวสุขังโสอธิกัจฉติอายุงนัตวาบารังวันนองสุขังจะปฏิภาณโดดีขายุยะสวะโหติ ยัตถยัตถุปปัจจติติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต